ต้องบอกว่านะครับนี่เป็นงานที่ท้าทายที่สุดที่เราเคยเจอมาครับ อยู่ในวงการมาก็ตั้งนานนะครับ รีวิวมือถือ gadget มาก็เพียบ แต่ไม่เคยเจองานครั้งไหนที่ challenge ขนาดนี้มาก่อน เพราะว่าเราจะมารีวิวครับ Redmi Watch พร้อมกับเครื่องดูดฝุ่นจาก Xiaomi สบายดีทุกคนนะครับอยู่กับผมพัดและพวกเราทีมงาน droidsans ครับ ทุกคนสบายดีแต่ผมตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสบายแล้วครับผม เพราะว่านี่เป็นโจทย์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ทางแบรนด์บอกว่า เฮ้ย ลองทำดูไหม ลองก็ลอง อ่ะ ได้ก็ได้นะครับ กับการรีวิว Redmi Watch สาม Active พร้อมกับนี่เลยครับผม นี่ออกกำลังกายอยู่นะ Watch สาม Active และเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม Xiaomi Vacuum Cleaner G สิบ Plus ตอนที่ได้ข้อมูลมานะครับ ก็ถามก่อนเลยว่า เฮ้ย มันมีความพิเศษยังไงหรือเปล่า เราสามารถใช้ตัวของ Redmi Watch ดูข้อมูลหรือควบคุมเจ้าเครื่องดูดฝุ่นได้ไหม ปรากฏว่าพอมาถึงครับ อ้าว มันไม่ใช่ robot มันเป็นแบบถือไม้เดิน เพราะฉะนั้น Watch ก็คงไม่สามารถจะทำอะไรกับตัวนี้ได้ ข้อมูลก็ไม่มีให้ดูนะครับ แต่เราไม่ละความพยายามครับ ถามเพิ่มอีกว่า หรือเจ้าตัวของ Xiaomi Vacuum Cleaner ตัวนี้นะครับ เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันมีข้อมูลแคลอรี่แจ้งมาที่ตัวของ Watch ไหม เขาบอกไม่มี <laughs> โอเค แปลว่ารีวิวคนละเรื่องคนละอย่างกันเลย เพียงแต่ต้องทำให้อยู่ในคลิปเดียวกัน อ่ะ ได้จัดไปนะครับ เดี๋ยวตอนแรกครับบางคนสงสัย อ้าว คุณยังไม่ pair ตัวของนาฬิกาเลยหรือเปล่า Redmi Watch สาม Active นะครับ ใช่ อันนี้ไม่ได้ pair ครับ ยังไม่จับคู่เลย เดี๋ยวจะได้มาทดสอบการ pairing สอนการเชื่อมต่อไปเลยนะครับ ในตอนเริ่มต้น อันนี้ก็เผื่อว่าใครที่ไม่เคยใช้งานนะครับ ตัวของ Smart Watch Smart Band จากทาง Xiaomi และก็ Redmi เลย เมื่อเปิดเครื่องมาครั้งแรกอ่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ โดยเราสามารถใช้มือถือสแกนได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีแอป มันจะนำให้ไปโหลดแอป Mi Fit ครับ แต่ถ้าเกิดมีแอปอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Mi Fitness ได้เลย แล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ไง connecting เชื่อมต่อแล้ว มีการแจ้งเรื่องของ PIN code นะครับ ว่าเป็นเลขนี้หรือเปล่า ก็กด pair แล้วก็กด pair นะจับคู่กันเรียบร้อย ก็จะมีการขอเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ เพราะเอาไว้ใช้เรื่องของการออกกำลังกายที่เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อเสร็จสับปั๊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 บนะครับ ก็มีการตั้งค่าวิจง widget นิดหน่อยนะครับ ว่าใช้งานยังไง การควบคุมตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะ sync เรื่องของการแจ้งเตือนทุกอย่างหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดมีซอฟต์แวร์ตัวใหม่มานะครับ ก็จะมีอัปเดตแจ้งมาที่บนมือถือด้วย อันนี้ก็เห็นว่าในตัวของ Mi Fitness ครับ แจ้งว่า Watch สาม Active มีซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่มานะ ก็กดอัปเดตได้เลยครับ ระหว่างที่โหลดข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นของเจ้า Watch สาม Active ก่อน ซึ่ง Watch สาม Active ครับ ก็อย่างที่รู้กันชื่อ Active หมายถึงว่าเน้นสำหรับการออกกำลังกายสายที่ Activity เยอะนะครับ ก็เลยให้สายมาเป็นลักษณะที่เป็นแบบสายยาง Rubber Band นะครับ เพื่อให้ เวลาใส่แล้วกระชับนะครับ เวลาออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยป้องกันเรื่องของเหงื่อด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นสายอย่างอื่นนะครับ โดนเหงื่อเข้าไปอาจจะมีเรื่องของอาการเปื่อยได้ พวกสายหนังสายอะไรแบบนี้ ตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเรื่องของรูปแบบการใช้งานเบื้องต้นกัน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆครับ ตัว Watch Face ก็สามารถจะแสดงรายละเอียดที่ตัวนาฬิกานั้นเก็บข้อมูลมาจากตัวเราได้ อย่างเช่นเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจ วันที่เวลาสภาพภูมิอากาศนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูลให้ดูด้วย และถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน Watch Face ก็แตะค้างเอาไว้ครับ นี่ครับ ก็จะมีให้เลือก อันนี้คืออยู่บนตัวของนาฬิกา ถ้าเกิดอยากได้ลายใหม่ ก็สามารถไปโหลดเพิ่มจากในแอปบนสมาร์ทโฟนได้ โดยตัวหน้าปัดมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นิ้วนะครับ การใช้งานถ้าปัดจากซ้ายไปขวาก็จะเป็นการดูพวก widget ข้อมูลหน้าอื่นๆนะครับ มีแต่เรื่องของตัวแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องควบคุมการเล่นเพลง Music Player ครับ แล้วก็พวกข้อมูลแคลอรี่ที่ใช้งานในแต่ละวันไปนะครับผม ซึ่งข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะเพิ่งลองเชื่อมต่อให้ดูตะกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลหลังจากทดลองใช้งานกันไปหลังจากนี้ดีกว่า แล้วก็ถ้าปัดจากบนลงล่างก็จะเป็นพวกการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟนครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนเข้ามาก็จะมีขึ้นตรงนี้เลย ส่วนการปัดจากล่างขึ้นบนก็จะเป็น Quick Setting ครับ เลือกเปิดปิดหน้าจอความสว่างนะครับ เปิดไฟฉายได้ และเข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่า Setting ก็ได้จากตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือเกิดกดที่ปุ่มด้านข้างตัวเรือนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หน้าจอแอปพลิเคชันหลักที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะมีพวกข้อมูลเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู ออกซิเจนในเลือดนะครับ เรื่องของคุณภาพการนอนนะครับ พวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่สามารถจะเช็คได้ จากตัวของ Redmi Watch สาม Active แล้วก็สามารถดูได้จากตัวของแอปพลิเคชัน Mi Fitness นั่นเอง ถ้าเกิดเข้ามาที่โหมดออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดหลักๆ พวกวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำนะครับ อยู่ที่หน้าจอแรก แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเข้าไปเลือกโหมดกีฬาที่ออกกำลังกายจริงๆเนี่ย ตัวนี้รองรับมากถึง หนึ่งร้อย รูปแบบ ซึ่งตอนนี้เข้าไปเลือกเนี่ยเขาจะมีหมวดหมู่ให้เลือกครับแบบเป็น indoor outdoor นะครับ แต่จริงๆเวลาผมใช้งานก็มักจะเลือกโอเควิ่ง แล้วก็ปั่นจักรยาน อย่างมากก็แอโรบิกอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากเลือกโหมดออกกำลังกายเรียบร้อยนะครับ พวกชุดเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวคอยช่วยวัดนะครับ ระหว่างที่ออกกำลังกายไปว่าอัตราการเต้นหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ วัดโซนเช็คโซนได้ แต่ตัวของนาฬิกาครับ Redmi Watch สาม Active เองนั้นไม่ได้มี จี พี เอส built in มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายออกกำลังกายต้องการข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น อาจจะต้องมีการพกสมาร์ทโฟนไปใช้งานพร้อมกันนะครับ มันจะสามารถดึงเอา location หรือว่าตำแหน่งที่เราใช้งานอยู่ตอนนั้นเนี่ยมาคำนวณเรื่องของความเร็วระยะทางทำให้รายละเอียดเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมีข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น และตัวเซ็นเซอร์ว่าอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เราสามารถจะเลือกตั้งค่าให้มันทำงานตลอดทั้งวันได้นะครับ เรียกว่าเช็คตลอดทั้งวันไปเลย รวมถึงค่าออกซิเจนในเลือดด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกเปิดตรวจสอบหรือวัดระหว่างวันได้ สามารถสวมใส่เวลากลางคืนนะครับตอนที่นอนหลับเพื่อตรวจสอบเรื่องของข้อมูลคุณภาพการนอนครับว่าหลับลึกหลับตื้นเป็นยังไงบ้าง และมาดูสถิติจากในแอปพลิเคชันนะครับโดยตัวแบตเตอรี่นะครับชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด สิบสอง วันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามี activity เยอะออกกำลังกายเช็คข้อความ หรือว่ามีการโทรออกรับสาย คือตัวของ Redmi Watch 3 Active นะครับมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็น speaker นะครับกับไมโครโฟนในการพูดคุยหรือรับสายผ่านตัวของ Redmi Watch 3 Active ได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีการใช้งานเต็มฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับแบบเช็ค heart rate ตลอดทั้งวันนะครับดูข้อมูลอื่นๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยอายุของแบตเตอรี่ก็อาจจะลดหลั่นลงมานะครับอาจจะเหลือ สิบ วัน เจ็ด วันตามรูปแบบที่เราใช้งาน มาครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาใส่ Redmi Watch Active สาม กันนะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายผ่านเจ้าเครื่องดูดฝุ่นครับ Xiaomi Vacuum Cleaner G สิบ Plus อาจจะเลือกเป็น walking นะครับในบ้าน indoor พวกนี้ก็ได้หรือไม่ก็เป็น aerobic นะครับระหว่างที่เราเอาเจ้าตัวของนี่เลยครับ Xiaomi Vacuum Cleaner เข้ามานะครับอาจจะใช้เป็นลักษณะเหมือนกับไม้กระบอง เอวได้เอวอันนี้ได้เอว แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอามาใช้แทนพวกอุปกรณ์กระบองออกกำลังกายครับแนะนำว่าให้ถอดเอาส่วนของตัวหัวถูพื้นออกก่อน เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ Xiaomi Vacuum Cleaner G สิบ Plus เนี่ยเขารองรับการดูดและถูไปพร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นหัวแปรงถูนะครับที่สามารถจะใส่น้ำให้ทำความสะอาดนะครับลงไปประกบกับตัวของหัวดูดได้ ถึงเวลาดูดไปปุ๊บด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นการใช้นะครับส่วนของผ้าถูพื้นพร้อมกับน้ำยาแบบหมาดๆนะครับก็จะถูพื้นไปในคราวเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาลองดูแคลอรี่นะครับที่ใช้ไปถ้าเกิดว่าเราถูพื้นประมาณ สิบ นาทีครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่น Xiaomi G สิบ Plus นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับแรงดูดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอร์วัตต์ โดยสามารถเลือกเปลี่ยนหัวแปรงได้ สาม รูปแบบ แล้วก็บวกหนึ่งคือถูหัวม็อบถูพื้นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ นี่เป็นหัวแปรงขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใช้กับแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามารถใช้ดูดได้ต่อเนื่องถึง หกสิบห้า นาทีครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นหัวเล็กนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็แบบ roller เหมือนกันนะครับ แต่เป็นไซส์เล็กหน่อย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานเวลาดูดฝุ่นตามพวกโซฟาหรือว่าเตียงเรียกว่าเหมาะสำหรับพื้นผิวที่เป็นผ้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหัวเล็กนะครับ แบบแปรงนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ดูดฝุ่นนะครับ ในพื้นที่หรือว่าบริเวณที่จำกัดได้ ก็อาจจะไปใช้ดูดพวกโต๊ะคอมพิวเตอร์ พวกช่องระหว่างคีย์บอร์ด เศษฝุ่นที่ตกลงไปตรงนั้นนะครับ ผมว่าส่วนมากจะเป็นเศษอาหารมากกว่า เวลากินกินแล้วก็หล่นลงไปตามพวกช่องตามคีย์บอร์ดครับ ก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาดูดได้ครับและสุดท้ายเป็นหัวดูดแบบยาวนะครับผมสำหรับใช้เข้าไปดูดตามซอกตามมุมแคบต่างๆที่เข้าถึงยากนั่นเองครับ ในส่วนของตัวหัวดูดไซโคลนบริเวณนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบสอง กรวยแล้วก็มีฟิลเตอร์ทั้งหมด ห้า ชั้น เพื่อกรองฝุ่นละอองให้มีขนาดเล็กที่สุดนะครับในการที่จะดูดเก็บเอาไว้แล้วก็ค่อยทำความสะอาดในภายหลัง นอกจากกลไกของมอเตอร์ไซโคลนข้างในนะครับ ส่วนของหัวแปรงดูดเดี๋ยวก็มีการปรับปรุงดีไซน์นะครับ เป็นหัว roller ก็คือจะช่วยป้องกันในเรื่องของพวกเส้นผมเศษผม ที่ถ้าเกิดใครใช้เครื่องดูดฝุ่นประจำจะรู้ว่าบางทีดูดเข้าไปแล้วมันไปพันไปติดไปขัดอยู่ทำให้ตัวล้อหรือตัวหัวแปรงมันติดขัดไม่ทำงาน ก็ต้องมาคอยเล็มเล็มเส้นผมแล้วดึงออกนะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อช่วยลดปัญหาตรงนั้นซึ่งในการเปิดใช้งานครับก็ควบคุมง่ายเพราะมีปุ่มตรงนี้ครับเหมือนกับไกปืนกดปุ๊บก็เปิดตัวเครื่องมีข้อมูลที่ดูเลย เพราะว่าตัวนี้จะมีหน้าจอ แอล อี ดี ครับแสดงข้อมูลแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อยู่ในโหมดการใช้งานแบบไหน เราสามารถเลือกเพิ่มความแรงนะครับของมอเตอร์แล้วก็การดูดได้จากที่ปุ่มจากปุ่มด้านซ้ายนะครับทางขวาก็จะเป็นปุ่มล็อกครับเผื่อเวลาเราต้องการใช้งานนะครับปกติแล้วถ้าเกิดเรา ถือไปดูดไปต้องกดปุ่มไกปืนตรงนี้ค้างเอาไว้แต่ถ้าเกิดอยากจะล็อกให้มันดูดตลอดนะครับไม่ต้องมากดปุ่มกันก็สามารถใช้ปุ่มล็อกตรงนี้แหละเป็นตัวล็อกโหมดการทำงานได้คราวนี้ครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่ทดลองดูดฝุ่นไป สิบ นาทีแล้วเราใช้แคลอรี่ไปทั้งหมดเท่าไหร่จากตัวของ Redmi Watch สาม Active กันนี่ครับเราสามารถจะเลือกดูเรื่องของกิจกรรมต่างๆ Activity แล้วก็แคลอรี่ที่หมดไปในแต่ละวันได้นะครับโดยจะมีข้อมูลเก็บไว้ในส่วนตัว Mi Fitness ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเรื่องของตัว Watch Face ครับก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนจากตัวแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันนะครับไหนก็จะมีเรื่องของข้อมูลการนอนนะครับแล้วก็อัตราการเต้นหัวใจพวกนี้ก็สามารถจะเก็บ log เป็นบันทึกนะครับเอาไว้ดูย้อนหลังได้และใครที่สนใจนะครับ Redmi Watch สาม Active ตัวนี้ขายที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสามารถใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของ Xiaomi Redmi หรือยี่ห้อไหนๆก็ได้นะครับแค่ติดตั้งแอป Mi Fitness ก็สามารถใช้งานตัวของ Redmi Watch สาม Active ได้ทันที ส่วนราคาของเครื่องดูดฝุ่น Xiaomi Vacuum Cleaner G สิบ Plus นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครสนใจตัวไหนครับจะเป็นนาฬิกาหรือเครื่องดูดฝุ่นก็ไปลองเลือกดูกันได้นะครับถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันและย้ำอีกครั้งครับว่านี่เป็นการรีวิวที่แปลกแหวกแนวที่สุดเอา Watch มารีวิวคู่กับเครื่องดูดฝุ่นถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่มันท้าทายกว่านี้อยากจะให้ลองรีวิวพร้อมๆกันก็บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนวันนี้ผมพัดและทีมงาน droidsans นะครับขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ได้นะครับสวัสดีครับ